เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอร้อง และแล้วเราก็มาเจอกับบอสตัวที่สอง รุย โอ้วันที่สอง ทำไมมันดูแบบว่า เปลี่ยนไป ลืมไปละแม่งใช้ยังไงนะ ต้องลงเรือก่อนแล้วก็ โอเคที่ซ่อม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ของเล่นใหม่ ไปก็ อันนี้แบบปกติ และนี่แบบระเบิด เอาละมึงโดนกู ฮ่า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  ไป วันนี้เราต้องเจอกับตัวอะไรแล้วเนี่ย เหรอ เอ็งอยู่ไหนวะ มันจะอยู่ด้านขวา ขวามือ มันคือตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนคลื่นมันแรงขึ้นเปล่าวะ โอ้ยเหมือนคลื่นมันแรงขึ้นยังไงอย่างนั้นน่ะ เราเจอกับตัวอะไรเนี่ย อยู่ข้างหน้ามันจะอยู่ในเกาะนี้เลยวะ เกาะบ้าอะไรวะเนี่ย บอกมาซะว่าเองคือตัวอะไร ไหนวะ มองไม่เห็นเลย right click harpoon explosive right click นี่เหรอ ให้เราใช้ทำอะไรอะ แหวน เหมือนไม่ใช่เกราะ มันเหมือนไม่ใช่เกราะนะ มันเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันกำลังหุ้มเกราะอยู่ เฮ้ย เอ็งเป็นตัวอะไร อ้าว ชิบหายแล้ว โอ้โห เดี๋ยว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  หนวดมึงยาวจัง แล้วกูต้องสู้กับมันยังโอ้ย เราต้องสู้กับมันยังไงวะ อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยไอ้นี่ปะ เดี๋ยวไอ้นี่ โอเค แล้วกูพัง โอ้โหแม่งสู้ไม่เป็นอ่ะตอนนี้ เหมือนว่าใช้ระเบิดมันไม่ได้ผลเลยวะ อ๋อต้องยิงหนวดมัน โดน เอาดิ เองจะไม่ขยับไปไหนหรอ โอ้ย มาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องใจเย็น นี่ โดนไปดิ โอ้ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย กูรอดได้ไงเนี่ย รอดได้ไง มาอีกแล้ว โอ้ย ประเด็นคืออุ้ยโดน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 โอ้ยเฟสสอง เดี๋ยวซ่อมเรือก่อน ซ่อม เดี๋ยว เรือกูพังยังอ่ะ ยังเรือกูถึกจังวะ พี่นั่นอะไรอ่ะ อ๋อมันคือหินเราต้องระเบิดหินโอเค ระเบิดหิน มีก้อนระเบิดหิน โอเค ส่วนถ้าเราจะยิงมันเราต้องใช้ธรรมดาครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดีมาดีมาดี อะไรอะ อะไรอันนั้นอะไรเดี๋ยว เยอะเกินเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยเล่นทีเผลอเหรอ เราจะเล่นทีเผลอเหรอฮะ เราจะเล่นทีเผลอเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนดิร้อย โดนอีก เรียบร้อย easy เปล่าตัวเนี้ย มันต้อง easy แล้วแหละ อะไรอะ อะไร เฮ้ย โดน ใกล้ตาย เฮ้ยตรงนู้นโดน ตายไม่ตายเหรอ ตรงเนี้ยตายดิเออ โอ้โห easy บอสตัวที่สองจบไปแล้ว เป็นไง โคตรไว ไวเกินไปเปล่าวะ